สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจะมายำปลาทูเด้อจ้า มาเบิ่งส่วนผสมกันเลย ปลาทูจ้า สองโต เครื่องยำมันก็มีบักม่วงเปรี้ยว ใบสะระแหน่ ผักชีฝรั่ง ตะไคร้ พริกสด หอมแดง กระเทียม ใบบักหูดจ้า เครื่องปรุงก็มีน้ำปลา ชูรส น้ำตาลมะพร้าวจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทอดปลาทูกันก่อนจ้า เอากระทะตั้งไฟ ใส่น้ำมันพืชลงไป รอให้น้ำมันพืชร้อนก่อนจ้า ค่อยเอาปลาทูลงทอด น้ำมันพืชก็ร้อนแล้ว เอาปลาทูลงทอดเลย ทอดปลาทูเราก็จะทอดจนกว่าว่าปลาทูสุกเหลืองกรอบทั่วทั้งสองด้านจ้า เราก็ทอดปลาทูมาได้สักพักหนึ่งแล้ว เราก็มากลับปลาทูจ้า เสร็จแล้วก็ทอดปลาทูต่อ ให้ปลาทูสุกทั่วกันทั้งสองด้านจ้า หลังจากเรากลับปลาทูแล้ว ทอดต่อมาสักพักหนึ่ง เราก็มากลับอีกรอบหนึ่งจ้า ปลาทูก็เริ่มสุกเหลืองกรอบแล้วจ้า ประมาณนี้ก็ได้แล้วจ้า เสร็จแล้วก็ตักปลาทูขึ้นเลย ตักขึ้นเอาไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน พักไว้ให้เย็นจ้า เสร็จแล้วก็จะมาหั่นตะไคร้จ้า หั่นตะไคร้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเอาใส่จานพักไว้ก่อนจ้า เสร็จแล้วก็เอาผักชีใบเลื่อยจ้า หรือว่าผักชีฝรั่งมาหั่นไว้ หั่นผักชีฝรั่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาใส่จานพักไว้ก่อนจ้า เสร็จแล้วก็เอาใบบักหูดจ้า มาซอย ซอยเป็นชิ้นน้อยๆ หั่นเสร็จแล้วเอาใส่จานพักไว้ก่อนจ้า เสร็จแล้วก็หั่นหอมแดง หั่นหอมแดงเสร็จแล้ว หั่นกระเทียมนำจ้า ยายใส่กระเทียมนำจ้า เสร็จแล้วใส่จานพักไว้ เสร็จแล้วเอาบักนาวจ้า มาผ่าไว้ บักนาวเราใส่กับยำปลาทู เราก็จะเบิ่งความเปรี้ยวของบักม่วงนำเด้อจ้า เวลาเราปรุงไป เราก็ต้องซิมเบิ่งก่อนจ้า เสร็จแล้วก็เอาพริก พริกสด พริกแดงจินดาจ้า มาหั่นไว้ เพื่อเพิ่มความเผ็ด ความเผ็ดนี่ก็แล้วแต่ชอบเด้อจ้า บางคนอาจจะเอาพริกขี้หนูมาตำใส่กับยำปลาทู ความเผ็ดกะเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็เพิ่มรสได้ตามชอบเลยจ้า หั่นพริกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็เอาใส่จานพักไว้จ้า เสร็จแล้วก็มาเด็ดใบสะระแหน่จ้า ผักเราก็ใส่ได้ตามชอบเลยเด้อจ้า มักน้อยมักหลาย ใส่ได้ตามใจชอบเลยผัก หั่นผัก เด็ดผักเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาบักม่วงเปรี้ยวมาสับจ้า สับแบบสับบักหุ่งจ้า ยายก็จะใช้มีดฝานเอาจ้า บักม่วงนี่ความเปรี้ยวกะเปรี้ยวบ่หลายปานใดจ้า สับบักม่วงก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็เอามีดมาฝานจ้า ฝานแบบฝานบักหุ่งจ้า ฝานบักม่วงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อน เราก็จะมาแกะปลาทูกันจ้า ปลาทูเย็นแล้ว แกะปลาทูเราก็จะแกะเอาแต่เนื้อปลาทูจ้า ต้องเอาก้างออกให้เบิด ปลาทูก็มีไข่พร้อมจ้านี่ ก้างเราก็ต้องดึงออกให้เบิดจ้า ปลาทูเราจะแกะชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่เราเลยจ้า แต่ว่าเราก็ต้องแกะให้เป็นชิ้นน้อย เราจะได้เห็นก้าง เอาก้างออกให้เบิดจ้า เวลาเรากินยำปลาทูไป ก้างจะบ่ได้ติดคอจ้า แกะปลาทูก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเฮ็ดยำปลาทูกันเลยจ้า ก็เตรียมกะละมังผสม ใส่น้ำปลาลงไป เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวจ้า เสร็จแล้วก็คนให้น้ำตาลมะพร้าวละลาย เสร็จแล้วก็ใส่บักนาวจ้า บักนาวเราใส่ เราก็จะเบิ่งความเปรี้ยวของบักม่วงนำจ้า เราต้องชิมเบิ่งก่อน ใส่บักนาวลงไปแล้ว คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมให้เข้ากัน คนให้น้ำตาลมะพร้าวละลายเข้ากันจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ชูรสจ้า คนให้ส่วนผสมให้เข้ากัน คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีจ้า ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไปจ้า ใส่หอมแดง พริกที่เราหั่นไว้ กระเทียม เสร็จแล้วก็คนให้ส่วนผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ใส่ปลาทูที่เราแกะไว้จ้า เสร็จแล้วก็ใส่บักม่วงเปรี้ยวจ้า ใส่ใบบักหูดจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ผักชีฝรั่ง เสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน คนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เสร็จแล้วเราจะมาชิมรสชาติยำปลาทูเบิ่งจ้า ว่ารสชาติพอดีบ่ รสชาติของยำปลาทู รสชาติเข้มข้น กลมกล่อม แซ่บจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ใบสะระแหน่จ้า เสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ยำปลาทู ยำปลาทูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาตักใส่จานกินกันเลย ยำปลาทูก็เป็นอาหารแบบบ้านๆ เฮ็ดง่าย เครื่องปรุงบ่หลายจ้า รสชาติของยำปลาทู รสชาติเข้มข้น กลมกล่อม เปรี้ยวกำลังพอดี จะกินเป็นกับข้าว หรือว่าจะกินเป็นกับแกล้มก็ได้จ้า ยำปลาทูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ยำปลาทูกินกับข้าวสวยฮ้อนๆ หรือว่าจะกินเป็นกับแกล้มก็แซ่บจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม